สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ฟังนะเจ้าหนูต้องจับช้อนนิ่งๆเหมือนมันเป็นเก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 
เปิดโปร
พระเอกมาจนได้
ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้ม
ไปเกิดใหม่ไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ปอ ปอ
จึงปังมากนะ
มันจะปูหาท่อมึงเหรอ
อย่ามาแตะตัวกู
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวน มาดิครับโอ้โหใครห้าม
มึงจะไปอยู่กับกูทำต้นตีนอะไรไปอยู่กับเมียมึงนู่นไป โอ้โหไอ้เหี้ยจะมาทำเหี้ยอะไรตั้งสองตัวสามตัวถ้าผัวมึงนี่คุยแค่เหี้ยไม่จบเลย
คิดจะตีแกล้งกูไอ้สัตว์มึงดูประวัติกูก่อน
มันเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
ก็คนมันไก่
Você vai ver, eu vou chegar igual Tasmania.
Tá valendo, pô. Tenho medo de você não. Eu não tenho medo de você.
แต่
2,000 ล้านปีผ่านไป
ฮะ
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ย
มีนิ้วมา
เฮ้ยอันนี้ใครอะ
ยาว
ซอยแม่
ซอยพ่อซอยแม่มึงเนี่ย
What the fuck? What the fuck was that?
แต่องเวนสวีอะไรไอ้สัตว์จะบอกข้าเผาผู้ที่จะตัวเอาตัวเวนอยู่รู้ที่ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Ding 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 ding.
สวัสดีครับพี่น้อง
จึงปังมากนะ
ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ย
กลัวจังเลยครับ
อันเน่อย่าโดนตู่ใช่ไหมล่ะ
ต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยส้นตีนไหมไอสัตว์
แกจะทำอะไรเนี่ย
เอ้ยทำอะไรอ่ะ เอา
เฮ้ยอย่าตามกู อย่าตามกู
แต่องเวนสวีอะไรไอ้สัตว์จะบอกข้าเผาผู้ที่จะตัวเอาตัวเวนอยู่รู้ที่ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ย
คิดจะตีแกล้งกูไอ้สัตว์มึงดูประวัติกูก่อน
กูแบนมึงละไอ้สัตว์ กูไม่ไหวละ เหี้ยตายใช่โง่
พี่หนูทำไมแม็กรู้สึกอับอายและต้องได้รับผลกรรมคาถาเพลิงโอลิมปัสก็คิดว่าจะสึก พอไฟแตกแตกไฟแตก
มึงจะไปไหน
นี่ฟังนะเจ้าหนูต้องจับช้อนนิ่งๆเหมือนมันเป็นเกแบบนี้แล้วก็ชวนเก
ตอกสด
โอ้แม่สาวน้อย
No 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 no.
ไม่มีหรอกการถ้าข้ายิงหัวคมคมมีแต่วิชาอาคม
สวัสดีครับ
แกเป็นใคร
ไม่รู้
คิดจะตีแกล้งกูไอ้สัตว์มึงดูประวัติกูก่อน
โมกไหนดาวหลากดาวหลากบิดบิดโมกไหน ลำเดียงบงเดียงบง
ข้าขวมไงสัตว์ไง
เฮียกูค้างเฮีย มึงทำให้กูเป็นแบบนี้ กูค้างเฮีย
เสร็จกูแน่
ตายห่าไอ้เหี้ยกูเลยหมดไฟค่อยไอ้เหี้ย
Sunrise, sunrise, no crazy shit been on my mind.